โอเคกลายเป็นผี
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมโอเคกับพี่ขวัญ KNCrazy นะครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Minecraft ในโปรเจกต์ใหม่ของพวกเรานั่นก็คือ Rebirth of the Night นั่นเอง
โอ้โห ใช่แล้
แปลเป็นไทยแบบประมาณว่าแบบอะไรวะจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของอัศวินอะไรอย่างงี้มั้ง
ว โหใช่เหรอ ใช่เหรอแต่ที่เขาเคยเล่นมาคือตอนกลางคืนมันน่ากลัวมาก
น่าใช่
ซอมบี้มันจะพังประตูบ้านเธอ
แต่ตอนเนี้ย โอ้แต่ตอนเนี้ยน่ารักมากเลยเลย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตาบ๊ะเบะ
อุลตร้าแมนปะเนี่ย เหมือนเลย
ตาบ๊ะเบะบ้าอุลตร้าแมนได้ไง
ตัดตุ๊กเก๋
เหมือนเด็กเลยเนาะ เสียงน่ารักมากเลย แล้วก็นี่ทุกคนจะมีเศษหินนะคะ
ตัดตุ๊กเก๋
เราสามารถทุบมาค่ะเป็น cobblestone ได้นะคะ
โอ้
ทุบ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 
น่ารักมากเลยอะจ๋าจุ๊บเจ๋แล้วก็
<laughs> โอเคชอบ
<laughs>
โอเคชอบตัดต้นไม้ด้วยนะ
นี่ตัวอะไรเดี๋ยว
ตัดต้นไม้ด้วยนะ
อุ๊ยหมู หมูหางดำ
มีหมูเหรอไหน
เฮ้ยหมู
หมูอยู่ไหน
หมูหมูก็ตลกเลยเฮ้ยไอ้น้องตาตุ๊บแต้มันเดินตามเขามา
เอ้ย น้องหมู เฮ้ย ทำไมดำจังอะเราอะเฮ้ยตรงนี้มีตัวอะไรด้วยอะเธอ
<chuckles> ก็เป็นหมูดำไงคุณร่วม ไหน
จาขอบแลม แลบเหรอ
แหลมเป็นแกะเป็นแกะแหลมแปลว่าแกะ
อ่านถูกหรือเปล่า อ๋อ เป็นแกะ โอเค เธอตัดไม้เลย เธอตัดไม้เลยเร็ว
อ๋อเหมือนพวกสัตว์อะมันจะมีชื่อของมันด้วยเธอ
ใช่ ชื่อมันจะไม่เหมือนกับสัตว์ปกติอะทุกคน ถ้าแบบเป็นหมูปกติก็พริกอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่นี่มันจะแบบเป็นอีกชื่อหนึ่ง เดี๋ยวดูนะ ชื่อหมูชื่อว่าอะไรนี่หมูตัวนี้ชื่อว่า
อ๋อหมูชื่อฮอก
Rush Back Hook อะไรประมาณนี้นะคะ
ฮอกแปลว่าหมูเหมือนกัน
อ๋อ เฮ้ย เขาเห็นข้างล่างมีถ่าน เฮ้ย น่าสนใจ
ทำไมไม่คิดว่ากระตุกวะ <chuckles>
เขาเห็นข้างล่างมีถ่าน ตอนนี้เขาได้ cobblestone แล้วเธอตัดต้นไม้ต้นไหนเนี่ย โอ้ โอ
ตึง้
ต้นไม้ล้มตึ้งกันเลยทีเดียว
ลมพัดตึง
ขโมยเรียบร้อย
ตรึง เฮ้ย
<laughs> ขโมย ขโมย ก็เดี๋ยวเขาจะค้าให้เธอไง เธอจะเอาขวานใช่ปะ
ต้องหาไม่เอาทุกอย่างเราเอาหมดอะ
เธอไม่ เธอเอาขวานไปก่อน เพราะเธอจะต้องเป็นหน่วยตัดไม้
เฮ้ยนี่ใบอะไร Horse Tail
เขาจะไปขุดหาแร่
ใบหางม้าคืออะไรอ่ะ
ใบหางม้า มันคือต้นหางม้าหรือเปล่า
มันเอามาทำอะไรไม่ได้เลยอะ ทิ้งไปก่อน แต่ตุ๊บแต่อะไรฮะเฮ้ย
ตัดตุ๊บแต่ เฮ้ยทุกคน อันนี้มันเหลือเป็นเศษตออะ ไม่รู้ว่าตัดมาแล้วจะเป็นไงนะ
เฮ้ย
โอ้ อ๋อโอเค
โอ้ทุกคนนี่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนี่พี่จะไปตรงนู้นนะตรงที่แบบแมปพี่ยังไม่โหลดนะ
ไรเหรอ
เดี๋ยวคอยดูนะ
โอเค เขาอยู่ไหนนี่
เราข้ามฝั่งมาละ
โอ้ย เธอไปถึงไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่เดี๋ยวดูตรงนั้นแมปยังไม่โหลดใช่ไหมเดี๋ยวน้องๆดูดีๆ
โอเคเขาตะลึงตึงโป๊ะอ่ะตะลึงตึงโป๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ย ตะลึงตึงโป๊ะ เขาจะ
มันไม่มีต้นไม้มา
อุ้ยลงมาข้างล่าง มาขุดถ่านก่อนทุกคน เราต้องมาเก็บถ่านก่อน
นี่น้องๆน่าจะเห็นแบบแวบๆอ่ะมันจะแบบเวลา map มันโหลดอ่ะมันจะเด้งขึ้นมาจากพื้นเว้ยมันจะไม่ใช่แบบ ดิมันจะไม่ใช่แบบ spawn ขึ้นมาเฉยๆอ่ะ
อุ้ย ตอนนี้เขาเจอเหมือน iron ปะเนี่ย ไหนดูก่อน อุ้ย เขาเจอ มันไม่ใช่ iron อะ มันคือ tin น่ะ tin ore อะ
Not quite iron not quite iron เออ not quite iron
ไม่ใช่ iron อะ แล้วเขาก็เจอถ่าน ตอนนี้เขากำลังพยายามขุดถ่านอยู่
ตอนนี้นะโอเคกำลังแบบเดินเล่นแบบไม่ได้ทำงานอะไรเลยอะดี
โอ้โหโอเค มาตัดต้นไม้แล้ว มาเอาขวานกับเขาแล้วก็ไปตัดต้นไม้
<laughs>
เดี๋ยวมันมืด น่ากลัวนะตอนกลางคืนบอกเลยซอมบี้แบบวิ่งไวมาก
เฮ้ยเธอ ตรงนี้อะไรอ่ะแร่อะไรม่วงๆอุ้ยนี่มันแร่อะไร
เขาไปเจออะไรอีกแล้วนี่ <laughs> ไม่รู้เขาไม่เห็นรอแป๊บ เขากำลังเพลินกับการขุดเขาอยู่ข้างล่าง
เคนอยู่ตรงไหนเถอะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงลาวา
โอ้ยระวังนะ ปุ๋งปุ๋งเขาก็ได้ยินอยู่เหมือนกัน
ไหนเคนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อุ้ย มันเป็นถ้ำเหรอ
เขาอยู่ตรงไอ้หมูดำตัวเมื่อกี้
อุ้ยทุกคน แร่มันร่วงลงไปแล้ว พอแล้ว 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 น่ากลัวเกิน ไป เดี๋ยวเขาขึ้นไป
ไอ้ขวัญหายไปแล้วอ่ะ
กำลังจะขึ้นไปครับผม
เออจะบอกว่าถ้าเราว่ายน้ำอ่ะว่ายน้ำอ่ะมันจะมีเศษน้ำติดจอด้วย
ผมอยู่ตรงนี้ครับผม จริงเหรอไหน
ลองลองว่ายดิเอ้ย ว่ายแล้วขึ้นมา
อ๋อ วู้
เดี๋ยวน้ำก็เซ็นติดหน้า
สุโกย สุโกย ดูที
ไหนเธอจะให้อะไรเรา
โอ้ เศษน้ำ เศษน้ำ เอาไป เอาขวานไปตัดต้นไม้นะ เธอเป็นสายตัดต้นไม้ เพราะเดี๋ยวเราสร้างบ้านกัน
ได
ปึ๊บ ปึ๊บ
้
เอาไปจ้ะ
สบายมากงานตัดต้นไม้นี่ชอบแต่เราไม่อยากตัดเลยอะเนาะแอบแอบเขาเป็นคนเฝ้าต้นไม้อะเดี๋ยวเขาเสียใจ
เขาไม่ ได้ตีเธอไม่เป็นไร เธอก็ปลูกเพิ่มให้น้องเขาอะ เพราะตอนนี้เขากำลังฟินกับการว่ายน้ำอยู่
ก็ได้
อุ้ย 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 โห
ต้นไม้ล้มแล้วตรึงตรึงตรึงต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 รึงตึงตึงตรึงตึงตึง
ตรงนี้มันเป็นโซนอะไรไม่รู้อะทุกคนมันน่าจะเป็นโซนทะเลทรายเดี๋ยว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  มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ตะลึงเฮ้ยเฮ้ยเคน
อะไร
มีเม่นด้วย
ฮะ
น้องเม่น เม่นจิ๋วอะเม่นเจ๊อะ
น้องเม่นเหรอ
เฮ้ยน่ารักไปดูดิมาดูดิ
ไหนไปดูซิ กำลังไป
นี่เขาเลี้ยงกันอะ
เฮ้ย ใช่หรอ ถ้าเราเลี้ยงได้ไหมอะ
เขาอยากเลี้ยงมั่งอะเขาอยากเลี้ยงเม่นมั่ง
โอ้ย ตลก เราก็อุ้มไปเลยได้ไหม เอ้า น้องหลับอยู่ อุ้มไม่ได้ อุ้มเม่นไม่ได้ สงสัยจะทิ่มมือแน่ๆเลยทุกคนก็เลยอุ้มไม่ได้
ไม่หมายถึงเราอยากเลี้ยงเม่นในชีวิตจริงอะ
ไม่ เขาไม่ให้เลี้ยง <laughs> เขาไม่ให้เธอเลี้ยงหรอก เจ้าอ้วน
ทำไมอะแบบเอามาวางข้างโต๊ะคอมเนี่ย
ไม่เอา
อืมน้องเม่นเขาก็อยู่สบาย้ชิว
เถอะเอ ย เขาขอแบบสำรวจพื้นที่แถวนี้ก่อนนะ หูดูน้ำตกดิทุกคน น้ำมันดูเป็นน้ำตกจริงๆนะเนี่ย มีเสียงมีอะไรพร้อม
ๆเอะจะว่าไปฉันมีขวานเอ้ยมีขวานแล้วทำไมฉันไม่ใช้ขวานนะ
อ๋อ เนี่ยเหรอที่เธอบอกว่าเธอเจอแร่สีน้ำตาลอันเนี้ยนะ
ใช่มันจะมีสีน้ำตาลใช่
เขาลองมาขุดดูสิ มันคือแร่ copper
เออ copper ทำอะไรได้
เฮ้ย copper เดี๋ยวนะเขา search ก่อน copper สามารถทำอะไรได้หรือเปล่า copper ทำเป็นของ copper ได้ค่ะทำเป็น axe ทำเป็นดาบอะไรเงี้ยทำได้
โอ้ copper มันคือทองแดงน่าจะทำชุดได้หรือเปล่า
ใช่แล้วไม่เห็นมีชุดนะ
ตรึงตรึงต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 ึง
อุ้ย แต่ตรงนี้ทำไมรู้สึกว่าถ่านเยอะมากเลย
ตึงตึงตึง เคปปลูกต้นไม้ชดใช้ให้น้องแอปเอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วอุ้ยมันเป็นถ้ำลงไปมืดมากโอเคเราจะว่ายขึ้นก่อนเขาเจอตัวอะไรอ่ะ
เขาฆ่ามุกเราวะทุกคนแย่มาก
เอ้ ย <laughs> ลาบน้ำตกอร่อยจ้ะเธอ
อะไรอ่ะกิ้งก่า
กิ้งก่าไงจ๊ะเธอมาดูมันเปลี่ยนสีได้เดี๋ยวคอยดู
กิ้งก่าเออ
กิ้งก่าพรางตัวตอนแรกมันสีเขียว
กิ้งก่า RGB มันพรางตัวตามอันนี้เดี๋ยว
ใช่แต่พรางตัวตามสีถ้าเรามันไปไว้ตรงไหนมันจะพรางตัวตามนั้นเลยเห็นไหมหู
เฮ้ยไหนเลย เฮ้ย
เห็นไหมสุดยอดพกมันไปด้วยไปเอาไปเล่น <laughs> เดินตามมา
ลงน้ำไปเอามันลงน้ำได้ปะ
เฮ้ยเราจะมาลงน้ำได้ไงไม่เอาน่าสงสารน้องไม่เอาพาน้องไปด้วยตามมาตามมา
ไปน้อง น้องจะไปไหน <laughs> ถ้าเป็นตัวจริงเขาไม่กล้าถืออย่างนี้แล้วเนี่ย
พาน้องไปด้วยหุย หุย
อันนี้เป็นแค่เกมเลยถือได้
อยู่จะเขาเจอผึ้งมาเฉย
<laughs> กิ้งก่ายังดีกว่าจิ้งจกนะ
ทำไมอ่ะเธอกลัวตรงนี้น่ากลัว
ใช่ว่ากิ้งก่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
เดินมาทางนี้ ใช่เหรอเราได้ขุด copper แถวนี้เต็มเลย
ไหนไหนไหนน้องโชว์ได้โชว์ศักยภาพไม่
ตรงนี้ลึกนะระวังตกนะ
<laughs> แต่พออุ้มปุ๊บเขาเป็นสีเขียวเลยอะเธอหาบล็อกสีแดงๆมาเปลี่ยนสีน้องได้ปะ
ได้อยากให้น้องสีแดงเหรอ
เฮ้ยนี่ไงอย่างที่พี่บอกเนี่ยต้นไม้มันจะผุดขึ้นมาไว้ทุกคน
อ๋อใช่ใช่อยู่โซนนี้ไหมอุ้ยทำไมต้นไม้ดูเป็นแบบมีสีสัน
ต้นสูงต้นสูงไง
สวยงาม
ต้นสนอะไรอย่างเงี้ยป่ะเห็นไหมเห็นไหม
สีสันสวยงามมากเลยดูดิ
จะผุดขึ้นมาแบบนั้นนะทุกคน
มันจะค่อยๆผุดขึ้นมา
แต่ตอนนี้ไม่มีของกินแล้วหิวจ้ะ
เฮ้ยอยู่แถวนี้ไหม แล้วเมื่อกี้เธอได้ฆ่าน้องหมูมาไหมอ่ะ
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
เฮ้ยตรงนี้มีวัว
เออเธอจัดการดิหิว
อุ้ยเขาไม่อยากฆ่าน้องเลยอ่ะน้องเขามีลูกด้วย <laughs> เขามีลูกอ่ะ
อ้าวโอ้ไม่รู้น่าสงสาร
ใช่ไม่อยากทำร้ายน้องเฮ้ยแต่ว่าเขามีสองแม่มาตรงเนี้ยตรงนี้ก็มีอีกแม่หนึ่งแต่แม่ติดอยู่ในต้นไม้
เอ้ยอย่าตีน้องตัวเล็ก
โอ๊ย ตีพลาดขอโทษนะคะขอเนื้อหน่อยขอโทษนะ
เธอโดนลูกขวิดแน่ลูกมาช่วยแล้ว
โอเคขอโทษนะแถวนี้ยังมีพ่อแม่เยอะหนูไปอยู่หากับพ่อแม่คนอื่นก่อนนะ
ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนูมาอยู่กับพี่ได้นะไอ้หนู
เอาตรงนี้ป่ะเธอมีแม่น้ำด้วย
ตรงไหนก็ได้เธอเอาสักอย่างเอาสักตรงเฮ้ยนั่นตรงนั้นมีผลไม้อะไรอ่ะเห็นไหม
โอเคเขาเอาตรงนี้แหละเอ้ยคืออะไรอ่ะเห็นละนี่แหละเขาว่าเขาจะสร้างบ้านตรงนี้เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
เหมือนไก่เลย
เฮ้ยมันคือ
<chuckles> เหมือนไก่ย่างเลย
อะไรอ่านไม่ออกดูอันนี้ดิ
เนาะเดี๋ยวนี้กันนะแคช
อ่านไม่ออก มันคือลูกอะไรอ่ะ
แคชชูคืออะไรอ่ะน่าจะกินได้
กินได้นะกินได้อร่อย
อร่อยได้ไงรู้ได้
เอาไว้กิน ไม่รู้อร่อยดี
รู้ได้
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เธอกิ้งก่าหายเธอกิ้งก่าหาย
เออเขาก็ไปแล้วไง เขาบอกไอ้พวกนี้พาฉันมาที่ไหนก็ไม่รู้
มันวางแค่เมื่อกี้แป๊บเดียวมันหายไปแล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
เห็นแล้วหนีพี่ไม่ได้หรอกนะจ๊ะน้องจ๋า
เอ้ ย เราวางตรงดอกไม้สีแดงดิ เผื่อเขาจะลองเปลี่ยนร่างเป็นสีแดงเปล่า เรารู้สึกจะนอกเรื่องกันมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยน
โอ้โหเปลี่ยน
เป็นสีส้มๆ แต่ไม่เชิงแดง อุ้ยนี่ดอกอะไรอ่ะ
อันเนี้ยครับบอกเลยว่าบ้านต้องเสร็จแน่นอน
ใช่เปล่าบ้านเสร็จเปล่า
เชื่อผม
อุ้ย
อันเนี้ยผมมีไม้อยู่แค่ 26อัน
เธ อจำผลไม้ที่ชื่ออะไรนะ star fruit อันนี้มันดาว
นี่อะไรอ่ะหน่อไม้กินคนปะเนี่ย
นี่มันดาวไม่รู้ ไม่ใช่
ฮึบ
ไม่น่าใช่
ลาฟเซียคืออะไร
ดอกบานมาก อุ้ยแถวนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะ มีพวกแบบผลไม้เต็มไปหมดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่านะทุกคน
แต่ถ้าจะสร้างอ่ะต้องใช้ไม้อันนี้นะเพราะว่ามันไม่มีไม้อื่นเลยตรงนี้
ใช่ๆ เธอลองตัดดิไม้นี้มันแปรรูปออกมาแล้วแบบเป็นไม้สีๆปะ ถ้ามันเป็นไม้สีๆก็โอเคนะ
ได้
ลองตัดดูนะ
ลองอยู่
คือแบบว่าพื้นที่มันอ่ะ ตกใจ
ไอ้เกียร์ระวังนะไม้ยาวนะ
ไหน
อ้าวอ้าว
เขาไม่ได้อยู่ใกล้เธอ
ไม้ติด ไม้ติดเองแปรรูปออกมามันจะเป็นไม้แบบลายๆอ่ะ
มันไม่ร่วงเหรอ เออ สวยปะล่ะ
ลายเหมือนขนมเลยอ่ะไม้เหมือนเป็นจุดๆอ่ะเหมือนขึ้นลา
อุ้ย <laughs> เฮ้ย อาจจะสวยก็ได้โอเค
เธออยู่ไหนอ่ะเธออยู่ไหนอ่ะ
งั้นเขาจะสร้างตรงนี้แหละ เขากำลังเดินหาที่เรียบ แต่มันก็ไม่เรียบมาก
นี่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  วางให้ดูวางให้ดู เนี่ยรูปเนี่ย
เฮ้ย สวยออก บ้านสีสวยมากอะ ชอบชอบชอบ เอาตรงนี้แหละทุกคน
งั้นเอาสีนี้เลยนะเขาจะทุบไล่ทุบแล้วนะ
ได้ จัดไป
แกล้งทุบต้นไม้ใส่หัวพี่ขวัญดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย คุณจะทำการฆาตกรรมผมเหรอครับ
แน่นอนว่าช่วงนี้ขาดของกินก็ต้องฆ่าคนแถวนี้เป็นอาหาร
เฮ้ย เกี่ยวเหรอ เกี่ยวเหรอ ฉันไม่ใช่หมูนะ
นี่มันได้อะไรมาด้วย
มากินฉันได้ไง
อ๋อมันคือต้นยูคาลิปตัสเธอมันเป็นต้นที่เอาไปทำกระดาษอะเธอรู้จักไหม
อ๋อ รู้จัก รู้จัก มูล แล้วทำไมต้อง search คำว่ามูล
เออ มันเป็นชื่อหนอนเธอลอง search ดูดิ
อ่า
แสดงว่ามันมีหนอน
เออ มีจริงด้วย อ๋อ แล้วมันดิ้นด้วยอ่ะ
<laughs>
นี่คือดูแค่นี้มันยังดิ้นอีกอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากเจอ ไม่เอาไม่อยากเจอ
<laughs> เรียบร้อยเสร็จแน่ขอให้เจอขอให้เจอ
ไม่เอาไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ สำหรับการสร้างบ้านของเรา
เคเอ็น
นั่นเอง
เขาอยากกินข้าวเขาไม่มีข้าวกินแล้วอ่ะ
เอาเหรอ เออ เขาไม่มีหินแฮะ เรามีหินไหมงั้นเราต้องไปหาที่ขุด
เอ็งเดินตั้งนานเอ็งไม่มีหินเหรอ
ใช่
และเอ็งทำขวาไปทำไมเอ็งไม่ทำที่ขุดฮะ
<laughs> ที่ขุดอะมีแล้วแต่ไม่ได้ขุดหินไงเอาไปขุดหินมาดิอะ
โอ้ยแล้วโอ้โหใช้คนหิวลูก
เอองั้นก็ไปหาผลไม้กินก่อนเอาต้นไม้มาเอาที่ตัดมาจะทำบ้านแล้ว
ดูดิ ดูคนเรา เฮ้ย
<laughs> สบายจังเลยเราใช้ไม้ยูคาลิปตัสไม้ขึ้นราว้าฝนตก
โอ้ยฝนตกทำไงเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้
<laughs> ฝนตกก็เปียกไงล่ะ
วันนี้มีต้นอะไรไม่รู้ขอกินหน่อย
ตอนนี้เราก็เปียกอยู่ในตอนนี้
ไหนปักแต่ปักนี่ปักหน้าบ้านก็ปักนี่ปักให้มันไกลที่สุด
ว้ายซอมบี้มา <laughs> ซอมบี้มาชิบหายแล้วน่าอยู่ข้างบ้านเลยมันพังบ้านแล้วมันทุบบล็อกมันต่อโอเคจัดการมันโอ้โห
ไหน
<laughs> มันพังบ้าน มันพังเหรออะไรครับอะไรครับต้องช่วยตีช่วยกันตี
มีอีกตัว
เอ้ยมีอีกตัว
โอ้ยโอ้ยมีอีกหลายตัวเลย
ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนเฮ้ยอย่าตีฉันอย่าตีฉัน
โอ้ย
โอ้มันน่ากลัวมากโอเคระวัง
โอ้ย
spider ข้างหลังลงน้ำลงน้ำมามันช้ามันช้าลงน้ำมาอันตรายมากทุกคน
โอ้ย
อันตรายเวอร์วังเรามีอะไรกินไหม
โอเคตายแล้วเลย เหลือสี่เจหลอดมี
ไม่มีอะไรกินเลย ไม่มีอะไรกินเลย
มีกินไปแล้ว
โอ้ยขอกินหน่อย เธอกินอะไรน่ะ
อะไรไม่รู้แต่กินได้
ขอกินหน่อย <laughs> ขอกินหน่อย
โยนให้แล้วไงโยนให้ไปแล้ว
อ๋อ ไหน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 โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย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  โหน่ากลัวมากเลยทุกคนตอนกลางคืนอ่ะใช่เราลืมคราฟอาวุธอ่ะ
แต่ไม่มีอาวุธอ่ะ เออมาดิมาดิ
ค่อยๆตีมันไปก็ได้
ไอ้ แมงมุมไอ้แมงมุมขยุ้มหลังคา
ทำไมเขากินไม่ได้
แมวกินแมวกิน มานี่มานี่เออ
ตกใจหมดไอ้ซอมบี้มาไงเนี่ย
แมวติดคอหมอกัดกระทุ้งก้นเฮ้ยมันมีสากกระเบือด้วยอ่ะ
มาไง ใช่ใช่ใช่มันมีดาบ มาเธอตีสักทีมันมีการแบบสตันด้วยอ่ะเธอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะตายแล้วมันตายแล้ว
มันตายโอเคโอเคโอเคมันวางบล็อกอะเธอดูดิมันวางบล็อกอะ
เฮ้ยไม่ drop ดาบเหรอวะ
ไม่ drop ให้เราอะ
เฮ้ยมันโกงมากเลยมันวางบล็อกได้ด้วย
เขาไม่ไหวแล้วเขาคราฟดาบก่อน <laughs>
ขาตัวนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วแหละ มันต้องอย่างนี้แล้วแหละ
หาแม่ หาแม่โอเคหน่อย
มันไม่ได้แล้วโอ้โหดาบ
เอ้ยตัวนี้ตายตัวนี้ตายตัวนี้ตายเรียบร้อยตายสองตัวแล้วเคนเราเข้าบ้านได้แล้วตอนนี้
อันนี้ไม่ได้อีก เฮ้ยใช่หรอมันหมดเรียบร้อยแล้วหรอ
เนี่ยเธอต่อให้เธอสร้างบ้านมันก็พังมาได้ระบบแล้วขุดหลุมอยู่ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
ใช่ใช่ใช่คือมันโหดมากเลยอ่ะมันตายหมดแล้วหรอซอมบี้อ่ะ
ไม่เห็นแล้วนะ
โอเคโอ้โหทุกคนมันน่ากลัวมากเลยตอนกลางคืนแล้วประเด็นอะไรรู้ป่ะเธอ
อะไร
หินไม่สามารถคราฟดาบได้โหมันแบบ
เราอะกะให้เธออะเอาหินน่ะมาทำเป็นกำแพง
ยากมากอะ มาคราฟเตาเผา <laughs>
โอ้ยโอ้ย
โทษออกมาดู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 โอ้หน่วยแล้วดาวก็ตกอีกดาวตกดาวตกมีดาวตกเห็นไหม
เสียงอะไร ทำอะไรได้
ดาวตก
นี่เลย
โอ้ฉันเห็นซอมบี้ขี่ม้า
โอ้ยคนมีอาวุธอะเฮ้ยไปไหนเฮ้ย
ไม่มีดาบบอกว่าคราฟไม่ได้
ใช้ไม้ดิใช้ไม้
ครับไม่ได้มั้งไม้ก็ไม่น่าจะได้เดี๋ยวลองไปครับก่อน
เอ้ย
เอ้ย
ไว้ <chuckles> เอ้ยมาดิมาดิ
เราแบบเราได้เจอกับซอมบี้ เราได้เจอซอมบี้
เอ้ ยหัวแตกไปแล้ว
เฮ้ยทำไมโอเคโหดจังอะ
เธอตัวเธอตอนมี
มาโอเคเขามี ดาบจุ่มจิ่มไม้ดาบจุ่มจิ่มไม้
ซอมบี้มา เขาได้ เขาได้แครอทมาจากซอมบี้
เฮ้ย เออเอาไว้ปลูกอะดาบจุ่มจิ่มไม้
นี่ดาบ
นี่แหละดาบ <chuckles> นี่คือดาบที่ทำมาจากไม้
sharp stick มันไม่มันแปลว่าไอเนี่ยไม้เหล็มอะ
อ๋อก็คือไม้แหลมเอาไว้แทง
<chuckles> damage 4
ก็ได้อยู่เพราะว่าเขาต้อง
เอ้ย damage 1 damage 1จะตีเร็ว4
อ๋อได้อยู่
ขวานะ damage 5แต่ว่าตีเร็ว 0.3
มันช้ามันชาร์จอ่ะเขาแบบเซ็งตอนที่มันชาร์จอ่ะ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
โอ้ยโอ้ย skeleton มันจะยิงเขา
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ อะไรครับไม่ได้แอมผมหรอกครับ ไม่ได้แอมผมหรอกครับอ้าวเฮ้ยไอ้นั่นมันพังเร็วมากเลยไอ้ stick เธออะ
<laughs> ก็มันเป็นไม้ไงมันน่าจะกากตอนนี้เขากำลังเผา copper อยู่น่าจะได้น่าจะได้รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วผมวิ่งก่อนครับ
โอ้ย ฟ้าจะผ่าเขาปะเนี่ย
เจอครับมีแมงมุมบุกตีขึ้นไปครับ
แมงมุมตีเออตกตกตกตะลือตกบ้าน
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย เหลือเดียวดวงครึ่ง
ตะลือตกบ้าน
เหลือดวงครึ่งเออ
ไม่นะเฮ้ย โอเคกลายเป็นผี
โอเค เออ
โอเคที่พี่มาได้โอเคกลายเป็นผีได้ไงอะ
โอเคตาย
น่ากลัวเกินมันมีผีโอเคด้วยอะ นู่นน่ะเธอเห็นไหมน่ะนั่นน่ะหัวฟ้าๆน่ะ
ไหน
ยืนอยู่นะ <laughs>
<laughs>
น่ากลัวเราต้องห้ามตายพร้อมกันนะเราต้องสลับกันตายนะ
อ๋อโดนซอมบี้กัดเลยกลายเป็นซอมบี้โอเค
เออใช่โอ้ย ไอ้ไม้แหลมช่วยเขาหน่อย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยเขาจะตายเธอห้ามตายนะห้ามตายห้ามตายห้ามตาย เมื่อคืนน่ากลัวมากทุกคน
เขาจะไปฆ่าซอมบี้โอเค
เฮ้ยจะไหวเหรออุ้ยหัวใจเขาเต้นตึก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 ตักตักเลยอะ
อุ้ยซอมบี้ตัวนี้ตัวขาดอ่ะเธอ
อุ้ย
เธอจะ
อุ้ย มีฟ้าผ่าด้วยเหรอ เฮ้ยเขาว่าโลกนี้มันอยู่ยากจังเลยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เชื่อของมันพังเร็วมากเลยอ่ะ
ใช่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 อุ้ยเธอ
โอ้ย
โหมันเราสู้ไม่ได้อะตรงที่ว่ามันมีไอ้นี่ด้วยอะ
skeleton สู้ยากอ่ะ
skeleton อะสู้ยากอะเขาจะตายแล้วเนี่ย โอเคเจอกันเมื่อตอนเช้านะ
เคจะไปไหน
เขาขุดหลุมอยู่แล้วเขาไม่อยู่แล้ว
โอ้ยเขาโดนลุมเขาโดนลุมอ้า อ้า เออโอ้ยโอ้ยพอเลือดไอ้นี่เลือดเยอะมันไอ้เลือดน้อยแล้วมันไอ้นี่วิ่งไม่ได้
ใช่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 เขาอนุญาตให้เธอทีพีหมาเขาได้ เขาขังตัวเองอยู่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่โอเคไม่มีอุปกรณ์ขุดหนีแล้วอ่ะ
อ๋อ
แต่โอเคว่าโอเครอด เราต้องผ่านค่ำคืนสายฝนไม่ได้
มีอะไรที่เรากินได้บ้างไหมเนี่ยทุกคนเนี่ย
ฮ่าฮ่าของกินที่โอเคเต็มเลย
ยเพราะของกินอยู่กับโอเคหมดเลยอะทุกคน
แต่ที่สุดก็เช้าแล้วทุกคน
มันช่างแบบว่าเป็นกลางคืนที่น่ากลัวมาก อยู่ไม่ได้จริงๆอะ
และตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าไอ้มอดเนี้ยมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะทุกคนตอนนี้เราก็ขออยู่แบบนี้
เยอะเยอะเยอะบอกเลยว่าเยอะอะอ้าวคราฟดาบยังไงนี่เขาขอหาก่อนนะวิธีการคราฟดาบ copper
ได้
อ้าวมันใช้แค่นี้เองเหรอ ถามจริง
ซึ่งเรามั่นใจว่าฉันทำภารกิจทุกอย่างใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนั้นมีซอมบี้พี่ขวัญอยู่นะครับคือถ้าเราตายอ่ะเราจะกลายเป็นซอมบี้เว้ยแต่เราฆ่าตัวเราไปแล้วเธอไปฆ่าตัวเธอตรงนู้นนะ
ใช่เหรอ
ตัวเธอมันถือดาบอยู่ด้วยนะเธอไปฆ่ามันไหม
<chuckles> เอางั้นเหรอ
เธอคราฟดาบเปิดก็ได้แล้วก็เอาดาบไปฆ่าตัวนั้นจะได้มีดาบสองอัน
เดี๋ยวเธอมันต้องใช้เป็นไม้แบบไม้แปลกๆอ่ะ
ฮะ
มันต้องใช้ไม้แล้วก็ใช้เส้นใยหรือไม่ก็เดี๋ยวนะเธอลองครับเธอลองพิมพ์คำว่า
ดาบอะไรนี่
copper ดูแล้วเธอก็ติ๊กที่ดาบ copper เห็นไหมมันต้องทำเป็นแบบนี้
อ๋อ ใช้ กิ่งไม้แล้วก็ขนแกะตรงกลางถ้าแบบเอาง่ายๆหรือว่าก็กิ่งไม้กับใยแมงมุมก็ได้ จะมีใยแมงมุม
ก็แต่นี้เราไม่มีไง <laughs> เราไม่มีใยแมงมุมเลยเธอมีใยแมงมุมไหมอ่ะ
เอ๊ะใยแมงมุมรู้สึกคุ้นๆอยู่นะแมงมุมมันสร้างใยแมงมุมไว้ตรงไหน
อ๋อเขามีใยแมงมุม อันนึง
นั่นแหละ นั่นแหละทำได้แล้ว
ได้แค่อันเดียวก็ทำได้แค่อันเดียวนะ
เอาเลยแล้วเธอก็ไปฆ่า ซอมบี้คีเอ็นแล้วก็เอาดาบมาให้เรา
เขาได้ ดาบจิ๋วได้เดี๋ยวเขาไปฆ่าซอมบี้ KN ก่อน
ดาบจิ๋วอะไรเธอเดี๋ยวให้มาก่อน
อะไร
อ๋อดาบเหรอโอเค
เออก็ดาบไงดาบจิ้วจิ้ว
เดี๋ยวว่าเธอคาแค่นั้นเสร็จแล้วเสร็จนึกว่าเป็นดาบ
อ้าซอมบี้ KN อย่าทำร้ายหนูนี่แหละนี่แหละ
ดาบจิ๋วจริงทุกคน
นี่แหละ นี่แหละ อ้าวมันไม่ drop ให้เขามันแกล้งเขา
งั้นไม่เป็นไรเธอก็ต้องเป็นหน่วยปกป้องอูคิ
โอ้นั่นแหละเราต้องอาจจะต้องหา
นี่ดาบหรือไอติมเนี่ย
หาเส้นใยทุกคน
ไอติมวอลมัน
ใช่ไหมมันเล็กไหม <chuckles> เล็กมากทุกคนมันเล็กมาก <laughs>
โอเคครับผมวันนี้เราไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ้านยังไม่เสร็จเลยแต่ว่าแบบ
<laughs>
ผ่านค่ำคืนอาแสนทารุโหดมา
ดูบ้านดิเหมือนแบบตาโบแล้วแบบกำลังอ้าปากอ้าแล้วก็หัวแบะ <chuckles> นั่นแหละทุกคนกลางคืนแบบ
เขาไม่เชื่อพี่ไงเราสร้างบ้านอยู่ใต้ดินคือจบนะครับแค่สร้างบ้านอยู่ใต้ดิน
กลางคืนเราผ่านศึกหนักสุดๆอ่ะ <chuckles>
เขารั้นไงคือแบบถ้าเราสร้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวซอมบี้ก็บุกมาได้แต่ว่าถ้าเราอยู่ใต้ดินเนี่ยซอมบี้ไม่มีทางมาได้คิดดู
<laughs> โอ้ยก็ part 2เราไปรีบไปสร้างเตียงนอนยังไงซอมบี้มันก็ไม่บุกเราหรอกรีบนอนเลย
โอ้ให้มันจริงเถอะโอเควันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่
ครับผม
วันหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บายบาย
ย